X Cable สายชาร์จแบบ magnet 3 หัว 3 รูปแบบนะครับ Type C Android iPhone สังเกตว่ากล่องจะไม่เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันตัวนี้เป็น Edition 2 ของ X Cable นะครับ เพิ่มเติมคือสีสันสวยงามเป็นไง ไปดูฮะ X Cable สายชาร์จแบบ magnet 3 หัว 3 รูปแบบนะครับ Type C Android iPhone สังเกตว่ากล่องจะไม่เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันตัวนี้เป็น Edition 2 ของ X Cable นะครับ เพิ่มเติมคือสีสันสวยงามเป็นไง ไปดูฮะ อันนี้เสียบให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทั้งเส้นเขาก็จะมีไฟนะครับผมเป็น LED กระพริบนะครับ อันนี้ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าซื้อไปแล้วอาจจะบางคนอาจจะเจอปัญหาว่าเฮ้ยสายชาร์จ magnet แบบนี้ชาร์จไฟจะเข้าเร็วหรือเปล่า หรือว่าอาจจะทนหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ทนทานแน่นอนนะครับผมแล้วก็สีสันสวยงามเป็นระบบ fast charge เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่าไฟจะไม่เข้า นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ LED ก็จะเป็นไฟกระพริบทั้งเส้นเลยนะครับ สีสันสวยงาม นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับกับเจ้าสายชาร์จ X Cable นะครับแบบ LED นะครับเป็นระบบ fast charge 3 หัว 3 รูปแบบนะครับเป็นระบบ magnet นะครับเปลี่ยนหัวได้ตามต้องการนะครับ ทาง PT24HOURS มีจัดจำหน่ายในราคา 115 บาทนะครับก็สามารถสั่งกันได้ทั้ง 2 ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook นะครับ PT24HR นะครับผมพิมพ์ขึ้นเลยนะครับ เข้ามาสั่งกันในแฟนเพจได้ หรือว่าจะเป็นช่องทางเว็บไซต์นะครับผม www.pt24hours.com นะครับผมส่งจริงส่งไวต้อง PT24HOURS ครับ ดูจบแล้วอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสินค้าใหม่ๆจากทางร้าน